นะจบทางสำรวจไปคราวนี้ ไม่ทำทีมเดียวเลย
ใจเย็นนี่จะทำทีมเดียวอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ยโอ้ตาย
จะเอาทีมเดียวหมดทุกอันน่ะ เอ็กก็ลงทีมเดียวไปแล้วอ่ะนะ ทางสำรวจสึกต้องลงสองทีมคืออะไรก่อนเนี่ยแบบเซ็งที่ไหนเลย
<laughs> ใจเย็น แล้ว ยุย6ดาวก็ยังไม่ได้ทำด้วยสิ เปโกปิ้นก็ไม่มี คาซึมิเหรอ คาซึมิ อีกตัวใช้อะไรแทนเดียวเนี่ย ยุย6ดาวไม่มี
จบ วู้ฮู้จบละสองทีม วุ่นวายลงสองทีมแม่งเลยสิ้นเรื่อง
มีใคร มีใครตั้งยุย6ดาวบ้างไหม
ก็คือมีฮัง จบ โว้ยเอ้ยจริงๆถ้าทำ แก๊งหกดาวสามสาวครบนี่ผมยืมแค่ไอ้เปโกปิ้นตัวเดียวผมลุยเลยเนี่ยไม้เดียวจบ
เหมือน ก็เหมือนกันนั่นแหละ
สิ้นเรื่อง
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
แบบแม่งไม่ได้ทำ ไม่แก๊งหกดาวมีแค่ฮิริตัวเดียวแม่งแล้วยืมเลแล้วด้วยก็ไม่ได้ก็ต้องทำสองไม้ เลยส่งไม้ไปเอาแล้วกัน
ไม่มียุยไม่มียุย6ดาวใช้อะไรแทนดี
ตกลงยังไม่มี reward ทีมเดียวผมเด้งมาใช่ไหม ไม่มีไว้ฮะ ส่วนใหญ่มีแต่สามทีมกับสองทีมทั้งนั้นเลยเอ็ก
<laughs>
เออนี่ไงเด้งมาแล้ว reward คล้ายๆกับของที่ผมใช้คล้ายๆกัน ต่างนิดหน่อยต่างนิดหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นวันไหนนะไอ้ที่ว่าแบบบันทึกว่าเราใช้ทีมไหนผ่านมา นี่ EX ผ่านหนึ่งคน นี่ไงบันทึกชื่อมาแล้ว ทำไมมันไม่มีชื่อผมวะ ผมไม่เห็นชื่อผมนะ
อ๋อของชื่อตัวเองไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ
ใช่ผมไม่เห็นชื่อผม
แต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นชื่อคุณสุรการไง
บ่ายสองสิบ
ก็เดี๋ยวเข้าไปก็น่าจะขึ้นแล้วมั้ง
โอ้โห
น่าจะช้า เอา ก็คงต้อง
เนี่ยแล้วไม่เห็น reward นี่ด้วยนะไม่เห็นมันไอปาร์ตี้เคลียร์แบบทีมเดียวด้วยนะ
ยุยหกดาวมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ
เพิ่มมันจะเป็นกลางโล่กัน damage กายภาพกับเพิ่ม speed
ปีแล้วก็ speed เลย
การเคลื่อนที่หรือเปล่า
เพิ่ม speed อ่ะ
speed action อ่ะให้เพื่อนมันทำเร็วๆขึ้นอ่ะ
อ๋อ ถ้างั้นไม่ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ต้อง เอาตัวอื่นแทน เดี๋ยวลองยุย
ใช่ นี่ไงนี่ไง
ลองยุยปีใหม่ก่อนดิ
เพิ่ม เพิ่มโล่กัน damage 7,100หน่วย 7,110หน่วยกัน damage กายภาพนะแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้เพื่อนทั้งหมด
ลองเอายุยปีใหม่ลง
ความเร็ว สูงด้วยความเร็วสูงด้วย น่าจะลองจากโมนิก้าโมนิก้าเป็นสูงมากใช่ปะวะ
ลองยุยปีใหม่กันสิ
ผมก็ใช้ยูปีใหม่นะแต่ผมทำได้ทีมสองทีม
โอ้สองทีมสองทีมก็ช่างมันเถอะ มันก็ไม่ได้ไอ้นี่อะเราไม่มีตัวเราตัวไม่พร้อมด้วยหนึ่ง
วิ่งทีมแรกง่ายๆก็ใช้นั่นน่ะไอ้
มัน มากระชั้นเกินไง หกดาวหกดาว
โป๊ะ โป๊ะปีใหม่
กับหอลูน่ามันเข้าชิดกันไปอะ ทำไม่ทัน
อืม ถ้าลงสองทีมแบบเร็วๆเลยนะแบบเปิด auto คูณสามไหลเลยนะก็ลงไอ้เนี่ยอะไรนะโค้ปีใหม่ ฮิริเลฮิริเลกีต้าไอตัวสุดท้าย ไอโคไอยูหกดาวก็เปลี่ยนเป็นนี่ซะเป็นยูปีใหม่แทนซะ มันก็จะผ่าน wave แรกกับ wave สองได้นะถ้าจำไม่ผิดเพราะผมก็ผ่าน wave แรกกับ wave สองไปตาย wave สาม wave สามก็เอาทีมเวทลง ไอเปโคหกดาวยืนแทงหน้าสุดแล้วก็เป็นเนเนกะคาซึมิ เอลหกดาวไอตัวสุดท้ายเนี่ยใส่เป็นใครก็ได้เป็นมาโฮะเป็นยุยห้าดาวก็ได้ ยังไงก็ผ่านลองแล้ว
เดี๋ยวขอลองทีมนี้ดูก่อน
แบบนี้ก็สบาย easy
ไปได้ถึงไหนไปได้ถึงไหนแค่นั้น
คือ
ลอยลำมาแล้ว
ลองกด auto ลองกด auto ดูมันง่ายมากเลย
อะไรกำลังตีเหรอ กำลังตีอยู่หรือหลุยลุยด่านอะไรอยู่
ลุยด่าน <laughs> นี่เพิ่งเข้าเกมเลยนะเนี่ยตั้งแต่เขาอัปเดต6ดาวมา
อ๋อเพิ่งเข้าเกม
ใช่
อะไรกำลังมาเก็บเศษหกดาวหรืออะไร
โอ้ยล้างมาตั้งหลายตู้ต้องมีเศษทำเดวันแล้ว
เนี่ยเพิ่งเก็บ มันมีแล้ว ปั้นอารีนาอะไรเยอะแยะหมดแล้ว
เฮ้ยบอลเอ็กมันทำยุยหกดาวยังวะ
ไม่อะตอนนี้แท้ยังไม่ทำ
บอกให้มันทำเลยจะได้ยืม
เลยยังไม่ทำเลยนะ
จะได้ยืมเนี่ยจะได้ไอ้นี่
สไตล์นี้ไม่ใช่ละ
เฮ้ยแต่ก็ไม่มีเปโกปิ้นอยู่ดีอ่ะ
เรายืมเปโกปิ้นไงเปโกปิ้นไอ้บิ๊กมันมีอะใช่ไหม
โอ้ ไม่มันก็ต้องยืมสองตัวไง
น่าจะตั้งไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ
มันก็ต้องยืมสองตัวไง
ฮะ เออชิบหายต้องยืมสองตัวอีก
มันต้องยืมสองตัวไง
อ๋อละ
ถ้าขนาดนี้แล้วพวกมึงยังตายอีกนะคือไม่ใช่แล้ว
ลองละ เวลาแม่งจะแบบเกือบหมดอ่ะคือมันผ่าน wave สองไม่ได้อ่ะของผมอ่ะ ทีมเนี้ย เออมีสโตะมันกลางโลกกัน damage เวทไว้อะ damage เวทมันขาดไปหน่อยมันขาดจากไอ้ ยูหกดาวอะที่แบบมัน buff speed ให้เพื่อนออกแอนิเมชันเร็วขึ้นอะมันขาด damage จากตรงนั้นไป
อืม
ใช่ไม่งั้นอะถ้ามันออกแอนิเมชันเร็วไอ้เนริกามันจะฉีดเรื่อยๆไงฉีดไวโคตรๆอะฟับฟับฟับฉีดอะแป๊บเดียวอะ เพราะมันไม่มีตัวเร่งแอนิเมชันตรงนั้นปุ๊บรู้สึกว่า damage มันจะขาดไปหน่อยเหลือ10 วิแล้วไอ้ตัวสุดท้ายอะไอ้ตัวข้างหลังอะ
ไม่ตาย
ไอ้ปลาดาวข้างหลังอะเออมันไม่ตายอะไอ้ปลาดาวกระทาข้างหลังเลือดแม่งยังแบบเต็มเต็มเต็มหลอดอยู่เลย เหลือ10 วิอะคือแบบโอ้โหเยอะเยอะ
โหแล้วมันฮิวด้วยนะ เออมิสโตะมันฮิวด้วยนี่หว่าเสียเวลาตรงเนี้ย
ใช่มันกลางโลกกันเวทด้วยป่ะโลกกันเวทแม่งเด้งอยู่แทบจะตลอดเลย
อืม
มันไม่มีตัวเร่ง speed อ่ะ มันก็เลยไม่ทันอะเห็นไหมนาฬิกาฉีดนาฬิกาฉีดนาฬิกาฉีด มันไม่มีตัวเร่ง speed จากไอ้ UB ของยูหกดาวแล้วแบบมันดูช้าๆไงไม่รู้อะ จะไม่ใส่ตัวกันกลางโลกกัน damage ก็ไม่ได้อีกแม่งชาโดว์
ชาโดฟันแรง
ตาเลนแม่งเหวี่ยงตุ้มเดียว
ชาโดมันฟันแรง
เหวี่ยงตุ้มเดียวนาฬิกาหายเลยนะเลือดเลือดเต็มหลอดอ่ะ
<laughs>
ตุ้มแบบงงเลยแบบเฮียหายไปไหนวะนาฬิกากูหาย
ตาเล่น
แต่มันติดนี่ติดสับสนอยู่โอเคมันตายโอเคเนี่ย40 วิ
40 วิจะรอดไหมจะทันไหมดูก่อน
ทันอยู่น่าจะทันขึ้นอยู่กับ critical สูงๆหน่อยมาบ่อยๆหน่อยก็น่าจะทันแหละ ยกเว้นมิสโตะแม่งจะ UB
มิสโตะมันจะฮิวไง
นั่นไง เรียบร้อย30 วิมาดูกันจะเหลือกี่วิจ้ะ
จะทันไหม
มิสโตะเลือดไม่เด้งนะแต่ไอตัวข้างหลังอะเลือดอย่างเยอะเลย
จะทันไหม
มิสโตะจะตายแล้ว
จะทันไหมจะทันไหม
เหมือนผมเป๊ะเหลือประมาณ10 วิมิสโตะตายเลยไอตัวข้างหลังตัวเดียว คือแบบ motherfucker
ไม่มี speed
ใช่เราไม่มีตัวเร่ง speed ถ้าเรามีตัวเร่ง speed อะน่าจะทันอยู่ ใช้ยูหกดาวมาเร่ง speed อะทันอาจจะทันนะแต่ถ้าให้ดีถ้าเปลี่ยนไอ้ข้างหน้า ลองเปลี่ยนไอ้ข้างหน้าเป็นนี่ไหมอะเปลี่ยนข้างหน้าเป็นไอ้เปโกปิน
damage
เปโกปิน damage น่าจะแรงกว่าเปโกหกดาวอะอาจจะทันก็ได้นะ
15 วิ12 ทันไหมทันไหม10
10วิ
วิทันไหมเอ๊ะทันทัน
อ่า ทันโอ้ยเสียว เสียวเลยทีเดียวมันติดขี้พอดีเลยเห็นอยู่เมื่อกี้ จังหวะแคลแม่งแคลหกดาวโยนรถเกาะไปในอากาศแม่งตีติดขี้พอดีเลย ไม่ใช่อะไรหรอกไอ้รถเกาะคาซึมิแม่งยังมีผลอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ตัวเป็นสีฟ้า แต่รถเกาะคาซึมิแม่งหมดก่อนนะรู้เรื่องเลยอะไม่ตายนั่นแหละ
<laughs> มาแล้วงานช้างมาแล้ว
ทันแหละยังไงก็น่าจะอันนี้น่าจะลุ้นเอาว่าทันไม่ทันเพราะว่า ไปโกหกดาวมันโดนซูนายิงไม่ตายหรอก
โดนไอ้นี่ไงมันโดนรีมาร์คโขกอยู่เรื่อยๆไง แต่ก็มียุยอยู่แหละไม่น่าจะมีปัญหาหรอกเพียงแต่ว่ามันจะจบทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ย่อ จีไป งอกแงก อือ ทำไมร่างปลอมในอากาศแม่งมันยืนอยู่ข้างหลังตัวจริง
<laughs>
เออร่างปลอมต้องไปยืนข้างหน้าดิไม่ยืนอยู่ข้างหลังทำไม
โอ้
เนี่ยตัวจริงโดน damage เฉย
รีม้า ไม่ทันก็ไม่ทันไม่ทันมาถึงขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
เก็บรีมาได้อะไรก็ดีเว็บเนี้ย ถ้าเก็บรีมาได้เอากายภาพลงถ้าเก็บรีมาไม่ได้ก็ต้องเอาเวทลง กายภาพแม่งตีไม่แตกรีมาหาเนี่ยแข็งชิบหาย
รีมา
ขนาดใส่ลูกกรอกต้องสองตัวน่ะ
รีมาตีไม่เข้าหรอกถ้าไม่ใช่เวทอ่ะ
แข็งเกินใส่ลูกกรอกต้องสองตัวยังตีไม่เข้า
<laughs>
ชาโดแม่งโคตรเหนียวอ่ะเหนียวไปไหน รีมา ขนาดว่าใส่รถเกาะมาสองตัวนะมาโคโตะ
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
มุยมิคิติน่า รถเกาะทั้งสามอันอ่ะไม่ตาย
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว เออ
โอ้
ล่วง
ไหลได้เวลาไหลแล้ว ยอไหลมัน อีไป ต้องทันแหละต้องทันแหละเวฟนี้จัดการง่ายไม่มีตัวฮิว เออคาซูมิรถเกาะให้ในอากาศฉีดเนี่ยน้องมีโอกาสทันกันเนี่ย30 วิ ในอากาศฉีดกี้บ่อยๆอ่ะทันแน่นอน ปิ้วเลเซอร์
ตาย เรียบร้อยมาโคโตะน่าจะไปแล้ว
ตีมันในอากาศฉีด
32 <laughs> จะทันไหมแค่นั้นแหละ อยู่ที่เวลาละ
ไม้เดียวไม้เดียวจบเลย
ซึม
ไม้เดียวไม้เดียวสิ้นเรื่อง
ตายเรียบร้อยตัวสุดท้าย
เออไม้เดียวเหลือ20 วิทันทันแหละ โอ้นาฬิกามียูบีอีกรอบด้วยยังไงก็ต้องทันแล้วตรงนี้
ได้แล้วได้แล้วไป
เกียร์แล้วรถเกาะหมดรถเกาะหมดรถเกาะมาเร็วลูก รถเกาะมาเร็วเออรถเกาะมา ฉีดมันเออ10 วิ
10 วิทันไหมทันไหม10 วิ ลุ้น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 
ครึ่งหลอดโอ้สบายทัน ฉีดฉีดฉีดเข้าไปทันทันแหละ
ไปเรียบร้อย
เออฉีด
เออ
ฉีดสวย
<laughs> ลุ้นจิบเป่งเลย โอเค
wave สองอ่ะ wave สองจังหวะมันได้จังหวะที่แบบ มิสโตะมันตายอ่ะรถกอของคาซึมิยังอยู่ไงมันเลยไปฉีดใส่ตัวข้างหลังแล้วตายได้เลย
เรียบร้อย
ถ้าจังหวะที่มิสโตะไม่ตายแล้วรถเกาะมันหมดพอดีอ่ะบอกเลยไม่ทันอ่ะ10 วิอ่ะ <laughs> ไม่ทันแน่นอนอ่ะถ้ารถเกาะไม่มีนะ
<laughs>
เนี่ยพอดีเลยมิสโตะตายปุ๊บหลุดไปหายตัวข้างหลังแม่งยังติดรถเกาะอยู่เลยตัวเป็นสีฟ้าๆอยู่เลย โดนคาซึมิรถเกาะอยู่